รถคันนั้นเลขรถคันนั้นก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็พ่อกลับไปกลับมาอยู่
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีโอกาสเดินทางมาหาคุณพ่อชาลีเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นบ่ถือเพิ่นบ่ซื้อ
ซึ่งงวดก่อนคุณพ่อเพิ่นก็ว่าอยู่ครับที่ว่าได้ขี่ช้างสามคนลงมาผู้หนึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็แปลให้หลายคนหลายท่านอยู่ครับว่าช้างแต่เก่ามันเป็นศูนย์ โอ้ช้างเป็นเก้าเพิ่นว่าช้างเป็นเก้ามันบ่เป็นเก้าหนึ่งเก้าสองบ่แต่ว่าพอเราผันมักเป็นเก้าสามเป็นศูนย์สามศูนย์สี่ เนาะ แต่ว่าทะเบียนรถของคุณพ่อเพิ่นก็เข้าได้ครับงวดที่ผ่านมาทะเบียนรถสามเจ็ดศูนย์ถ้าท่านได้ตัดเลนกลับไปกลับมากับเขาตรงๆล่ะครับผมฉะนั้นเนี่ยพอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางผ่านอำเภอกันทรารมก็เลยแวะมาหาคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าก่อนหวยจะออกจะได้มาติดตามตัวเลขมาถามความฝันของคุณพ่อว่างวดนี้ฝันละบ่แต่ว่าก็น่าจะฝันแล้วเนาะครับกับปานนี้แล้วเนาะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้ว ถ้าไปเบิ่งนำกันครับว่าคุณพ่อจะให้เลขเด็ดๆตัวใดไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องใดเสี่ยงโชค กันในงวดนี้เนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายอย่าห่างไปฟังจากปากคุณพ่อพร้อมๆกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ
ตามจริงก็นัดกันก็บ่าวแอมอยู่หรอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าแอมเพิ่นเดินทางไปกันทะลัก ยังพอได้เห็นมาอยู่ ยังพอได้เห็นมาอาจจะมาช่วงเที่ยงก็ได้ครับผมเนาะ อาจจะมาช่วงเที่ยงก็ได้พอเที่ยงบ่ได้เดินทางไปกันทะลักมื้อนี้ก็ได้ มาดักบ่าวแอมอยู่ทางบ้านคุณพ่อชาลี คุณพ่อฝันแล้วบ่ครับงวดนี้
ผันอยู่มันถึงเป็นผันสองคืน คืนแรกน่ะมันผันจังสี่ตั้งแต่ไกลๆต่องวดมาจักสามสี่มื้อ ผันว่ารถพ่อใหญ่นี่ล่ะ กับรถลูกลูกเขยเฮือนนี่รถพ่อใหญ่ เอาไปจอดเฮี้ยงกัน ไปจอดเฮี้ยงกันบัดพ่อใหญ่ก็เลิก มาเห็นเขาเลี้ยงปลา พ่อใหญ่ก็มาส่องเบิ่งเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาหัวอาหารนี่ปลาคือปลาบ่มีพ่อใหญ่ว่า ปลาคือบ่มีคือมีแต่หัวอาหารผู้น้ำอยู่ เขาง่วงไปหารถรถผมรถพ่อใหญ่เสียยังแต่รถลูกเขย
อ๋อจอดเที่ยงกันไว้สองคัน
จอดเฮี้ยงกันไว้สองคัน
พอเหลือแต่รถลูกเขยบัดนี้
จักเสียไปใส่ เหลือแต่รถลูกเขย
เอา
ป้ายทะเบียนรถลูกเขยนั่นก็หกเก้า
หกเก้าบ่พ่อแต่รถพ่อเด้
ห้าศูนย์
หกเก้าห้าโอ้ห้าศูนย์ก็เลขงามเด้อพ่อ
บาทนี้คืนวังสองคืนผ่าน กับพันกับว่าได้ มันผันบ่ได้แปลยากตัวนี้
ครับ
ผันว่ามี เด็กน้อยผู้สาวซ้ำ วัยสิบแปดสิบเก้าปีระหว่างนี้ละอายุเขา เขามาถามหาลูกสาวพ่อใหญ่เนี่ย
อืม
เขาว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ใส่เฮือนหน้าอ้อเขาว่าซะ นี่เด้เฮือนหน้าอ้อเฮ็ดหยังว่าซะคือจังเขาเขาถามอยู่วางนั่นละนะเขาถาม
ครับผมถามอยู่ทางของทางมันซะ
เออถามวางหนทางในระหว่างหน้าบ้านนี่
ครับ
นี่เด้ละเฮือนหน้าอ้อว่ามึงเฮ็ดหยัง พ่อใหญ่ว่า เสียเงินให้เพิ่นว่า
ห่วย
เอาเงินให้หลายปานใดเอาให้ให้พ่อใหญ่เนี่ยเอาไว้ให้เพิ่นในเด้อ
ห่วย
สิผากนำพ่อใหญ่เพิ่นว่าซั่น หลายปานใดล่ะ นาง มาคันแม่นมีเงินร้อยกับเงินซาวก็สิเฮ็ดสมมุติเขาพับให้เบิ่งอยู่ดอก มาพอเลย เพิ่นเอาให้น่ะร้อยยี่สิบ
ให้ร้อยยี่สิบ
ให้ร้อยยี่สิบ ใบร้อยนั่นใบร้อยน่ะ พับไว้กับใบใบยี่สิบเนี่ยพับพับดูออกมาทั้งนอกๆมาอีกเด้
อื
เป็นพับบ่เต็มกันคือถ้าเฮาพับใส่ถุงไหน
ม อ๋อคณะพับใส่ถุงมันสิพับซ้อนกันเลยแม่นบ่พ่อ
เออพับเต็มกันเออตัวนั้นมันพับเขาพับอย่างละครึ่งนะ
อ๋อ
เป็นเงินใบร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เขาเออ เลยสะดุ้งหูเมื่อขึ้นเลยว่า แจ้งมากับลูก ลูกสาวเพิ่นเฮือนเพิ่นว่า เจ้าว่าเจ้าฝันเลขดีเจ้าได้ตัวใดอีพ่อเพิ่นว่า กูได้ยี่สิบว่า ซื้อสิบนำในเด้อเพิ่นว่าซั่น
ซื้อสิบนำ
เออซื้อสิบมันหล่อนำว่าซั่นลูกสาวว่า
เอาเพิ่นฝันแนวใดเพิ่นถึงบอกให้พ่อซื้อสิบ
จักเด้เพิ่นก็ฝันแบบใดเพิ่นไปตลาด
อ๋อ
เพิ่นว่าซื้อสิบนำแนวว่าหนึ่งเจ้าก็เคยฝันเบ้นบ่เที่ยวก่อนเจ้าให้ เบาแอมไปยี่สิบมันก็ออกสิบงวดนั้นเพิ่นว่า
ครับ
แต่งวดนี้เจ้าให้ยี่สิบมันก็ปัญหามันออกมาสิบเพิ่นว่า
เอาออกศูนย์หนึ่งอีกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออก็บ่แน่ว่า เลยตัว ก็มั่นใจนะว่ามั่นใจว่าเห็นตัวเลขก็มั่นใจยี่สิบนั่นล่ะ มั่นใจ
อืม
ร้อยยี่สิบนั่นล่ะร้อยยี่สิบมันจะเป็นหยังล่ะหนึ่ง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์หรือหนึ่งศูนย์สองไปสั่นบ่
แต่สองศูนย์พันนี่ออกได้พ่อ
เออ
ออกแต่ศูนย์สอง
นั่นล่ะหนึ่งสองศูนย์ไปสั่นบ่คือจังได
อืม
เนี่ยมันร้อยยี่เนาะ
แม่นครับ
เออ มันเป็นร้อยยี่สิบ
อื
เงินนั่นใบร้อย
ม
ก็แดงจึงคืออยู่ใบยี่สิบก็เขียวย่องกันทั้งหน้ามันเป็นพับบ่เต็มกันนั่นนะ
อืม เห็นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยล่ะสัตว์เต็มหูเต็มตาเลยว่า หูเมื่อก็มากก็เต็มในตาเลยอยู่
อืม
ว่าจะได้กูก็ดึกเลยแล้วยี่สิบ
<laughs> ดึกอะดึกว่าหลายใบเลยที่สันพ่อแม่นบ่
บ่ท่านได้
ว่าน่ะได้ได้บ่งวดนี้
เออได้แต่เลขรถไว้
โอ้เด็กรถตัวไหนล่ะพ่อซื้อไว้นั่น
เลขรถนั่นเขาบ่ทันมาส่งเขาจะเอามาส่งมื้อนี้ล่ะ
พ่อสั่งเขาเจ้าตัวใดพ่อ
เออสั่ง หกเก้านั่นน่ะ
หกเก้าบ่
เออ
ว้าย
เขาจะมาส่งมื้อนี้
นี่ นี่ทีมศูนย์หาศูนย์ศูนย์หาคือบ่ซื้อไว้ซั่นนะ
มันออกไปแล้วเด้มันบ่เห็นหรือมันจังไดเออ
<laughs> แม่นบ่โอ้มันเสียไปแม่นบ่
เออมันเสียรถบ่เห็น
อืม
แต่มันนำก็นำหาบ่เห็นบ้านก็เฮ็ดจังได๋คู่เมื่อขึ้นโอ้เขามาคือลักรถกูน้อบ่น้อวะ
อ๋อ <laughs>
มาหาเบิ่งมาซอออกมาซองมึงรถรถเพิ่นยังอยู่
ออกมาซองได้แม่นบ่
ออกมาซองมึงอยู่ เพราะว่าฝันว่าเห็น มันจอดเฮียงกันกับ
อ๋อ
รถลูกเขยรถลูกสาวนั่นแต่รถลูกสาวยังยังคือเก่ารถเจ้าของเสีย
ครับ เออเนาะ
เรียกว่าปะ มันเสียเอาตัวเสียคือเอาตัวบ่เสียเนาะ
<laughs>
นี่ยักอีย้อนอยู่นะบ้านนี่
เอาทั้งสองตัวละพ่อ
แต่ว่าอันตัว
หกเก้าห้าศูนย์บ่หลายดอกแล้วก็หนึ่งสองศูนย์แม่นตัวกับพอเรามัก
มันก็เท่านั้นละสองศูนย์ศูนย์สองนั่นละเท่านั้นละ
ครับ แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะบ่มักสามตัวก็ตัดเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เราบ่เคยออกก็ออกก็ได้ราคาปีนี้ <laughs> ก็ลองเบิ่งเนาะบ่จักจะมีอยู่เลขบ่กี่ชุดดอกครับท่านผู้ชมก็เลยทะเบียนรถของพ่อเราก็ห้าศูนย์ของลูกลูกเขยเพิ่นก็หกเก้าถ้าสามตัวก็หนึ่งสองศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ฝันแปลกเนาะงวดนี้เนาะ
ผันผันบ่ได้แปลหยังวะ
แต่ แต่ว่ากับฝันว่าบ่ได้แปลง่ายบ่ได้แปลยากเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเขามาให้เนาะ
บ่ได้แปลเนาะ มันก็สัมพันธ์เพิ่นเพิ่นเอาให้ก็เห็นจังซั่นก็เว้าจังซั่นเอง
ครับ ก็ได้ของพร้อมเนาะ
เออ
อ๋อ
คันได้รับเอาเงินนำเขาน่ะร้อยยี่สิบบาทก็ว่ามากูจะไปให้มันเองดอกก็เลยหูเมื่อขึ้น
อืม
ให้ฝากเงินไปให้น้าอ้อแน่ว่าซั่นฝากเงินไปน้าอ้อมึงเป็นหยังหยังก็ตามทงเงินเพิ่นมันว่าซั่นก็เลยเอามาให้เพิ่น
อืม
ร้อยยี่สิบบาทเด้อพ่อใหญ่มันว่าซั่นมันก็เอาเงินให้มันก็มาหันหลังใส่มันก็ไปเลยก็หูเมื่อ
อืม
หัวถ้าพันแนวนี้มันเฮ็ดจั่งใดมันบ่ได้แปลยากนะนะสัมพันธ์เห็นโตมันแม่น
มันเห็นตัวเนาะพ่อเนาะร้อยยี่สิบ
เออมันเห็นโตมันเออเห็นร้อยยี่สิบนะ
ก็บ่แน่เด้ล่ะอาจ
แต่ว่าเราสิไปจับซื้อจะได้บ่ฮู้เท่านั้นว่า
แต่ว่าเกิดก็อาจจะแม่นจะเป็นไปได้ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันออกงวดก่อนงวดก่อนนั้นจะเป็นศูนย์สองเนาะพ่อเนาะ
อืม เออ
อาจจะมาตัวกลับกันก็ได้อาจมาสองศูนย์จังสี่ก็ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเลขงวดนี้เลขเลขปีนี้รู้สึกว่าจะไปกลับไปกลับมาอยู่สี่ล่ะครับ
คือเทียบ วนได้ทั้งศูนย์อยู่เรื่อยอยู่
แม่นอยู่พ่อ
หนึ่งหันก็ว่ามันศูนย์ว่าบ่มีศูนย์ฝ่ายมันอยู่ศูนย์เจ็ดอยู่
<laughs> ก็ยังทะเบียนรถนั่นเด้ก็ยังบอกอยู่นี่ว่าสามเจ็ดศูนย์พ่อยังว่าอยู่
เออเลขทะเบียนรถว้าว ก็สามเจ็ดศูนย์ได้เลขทะเบียนรถ
ว่าแต่ว่าคันคันแปลคือคือ เอฟ ซี เพิ่นแปลก็ถูกเนาะสร้างสร้างใหญ่กับน้ำเก่าเนาะ
เออ เออ
เพราะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองน้ำเก่าคนขี่สามคนออกมาผู้หนึ่งกับเก้าหนึ่งเก้าสองคือเขาเจ้าว่าตรงเป๊ะเลย
บ้าน มีพ่อใหญ่คนเดียวล่ะแปลก็อันเก้าเป็นศูนย์โอ้แปลสร้างเป็นศูนย์ก็ว่าเขาคอมเมนต์มา
ครับ
เออ
โอ
เขาคอมเมนต์มาจากสายบ่แม่นสาม
้
สามสิบเก้าสายยังแต่สาย
อ๋อ <laughs> บางครั้งก็แปลผ่านนะพอเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออ เออ มันก็มักนะมักแปลจังซั่นนั่นนะซ้อสร้างซ้อศูนย์ก็มักแปลไปแนวนั้น
แต่ว่างวดนี้มักแห้งเป็นสองศูนย์
สองศูนย์
ครับถ้าไปสามให้มักสามตัวก็จับใส่หนึ่งสองศูนย์
ครับ
หรือบ่มักก็ตัดเอาเนาะพอเนาะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง
เออ เออ คันถือว่ามันศูนย์หนึ่งมันโอ้ศูนย์สองออกไปแล้วก็บ่ต้องกลับก็ได้
เอาตรงๆเลยบ่สองศูนย์เลยไหมบ่พอ
สองศูนย์ตรงตรงตรงเลยบ่ต้องกลับก็ได้
<laughs>
เพราะว่ามันศูนย์สองมันออกไปเที่ยวงวดก่อนๆเออคือมันสิมาเอาตัวเก่าอยู่บ่
แม่นครับออกไปประมาณสองสามงวดละมั้ง ส่วนมากมันจะเป็นตัวกลับเลยพ่อ
เออ
แม่นนี่ดี
นั่นล่ะ
มันจะบ่ค่อยซ้อนกันส่วนมากจะเป็นตัวกลับอืม ใช้ทะเบียนรถคันใดพ่อทะเบียนรถเพิ่นหกเก้า
เพิ่นเอาไปกันถล่ม
โอ้เพิ่นไปกันถล่มนั่นบ่
เออนี่นี่นี่รถนี่คันของพ่อใหญ่
โอ้ อืม
มากำลังมากำลังเข้ามา แม่นบ่ แม่นรถพ่อใหญ่บ่
เอาครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนตัวเลขใส่กระดาษให้พี่ให้น้องในแคปหน้าจอไว้ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขก็ขอขอบคุณคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อซาลี่ครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ของคุณพ่อนี่ว่าตามตรงเขามาแล้วประมาณหางวดอะไรครับท่านผู้ชม งวดหนึ่งหันถึงคุณพ่อแปลสั่งบ่ถือก็จริงอยู่แต่ เอฟ ซี เพิ่นแปลได้เพิ่นว่าเก้าหนึ่งเก้าสองแต่ว่าทะเบียนรถของคุณพ่อก็ถือว่าเขาสามเจ็ดศูนย์ถ้าท่านได้ตัดเลนก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเท่านั้นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็บ่หลายตัวดอกครับเลขบ่หลายตัวไปครับท่านผู้ชมเฮาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เพื่อว่า หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะชื่นชอบเลขของคุณพ่อชาลีก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะพ่อเป็นว่าไปจอด เคียงกันเฮี้ยงกันกับรถลูกเขยนะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งเข้าเจ้าเลี้ยงปลาแต่ว่าปลาบ่มีจักตัวมีแต่หัวอาหารแนมขึ้นมาบ่เห็นรถคันนี้ว่าซั่น ที่มันหายนี่ครับก็คือแปดห้าศูนย์แต่ว่าคันที่จอดอยู่นั่นรถบ่อยู่ครับผมพอเจ้าได้บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะคือแต่คุณพ่อเพิ่นว่ามันเป็นหกเก้าเพิ่นจำได้แม่นย่ำว่าเป็นแปดหกเก้าหรือว่าหกเก้า นี่แหละครับตัวเลขเนาะก็มีประมาณนี้ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ ชมตัวเลขของคุณพ่อชาลี่งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับผมเนาะคุณพ่อเพิ่นก็ให้แนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก่อนหวยจะออกครับผมก็คือหกเก้านี่ทะเบียนรถลูกเขยครับที่จอดคู่กันกับรถคุณพ่อชาลี่ที่มันหายไปเนาะแต่ว่าทะเบียนรถของคุณพ่อชาลี่ที่หายไปก็คือห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ แต่ว่าคุณพ่อมันว่ามักแห้งก็คือหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ครับท่านผู้ชมที่มี เด็กน้อยไม่ยิ่ง อายุประมาณสิบแปด สิบเก้าปีเพิ่นเอาเงินมาให้เนาะร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบคุณพ่อมันก็ว่ามักหลายสองศูนย์แต่ว่าท่านใดบ่มักก็ให้ตัดเอาครับผม บ่มักสามตัวหนึ่งสองศูนย์ก็ตัดเอาก็ตัดเป็นสองศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอา พอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะไผมากกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวเล่าไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเอาอั่น